เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
วัสดุอุปกรณ์ครับที่เราจะมาเสียบมะนาวมาต่อมะขวิดครับหนึ่งก็มีมีดคัตเตอร์ครับมีดคัตเตอร์นี่ต้องเป็นมีดที่สะอาดนะครับแล้วก็ไม่ไม่เป็นเป็นสนิมครับไม่เปียกน้ำครับไม่เป็นสนิม ต้องสะอาดแล้วก็ สองก็มีกรรไกรครับกรรไกรที่จะตัดกิ่งครับ สามก็มีเชือก เชือกฟางครับแล้วก็ สี่ครับก็มีถุงพลาสติกครับ ครับอันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบให้ดูเลยครับ ลองพักเทปครับ นี่ครับห้าก็มีผ้าเทปครับ เทปนี้ต้องเป็นเทปใสครับมีขายตามเซเว่นอ่ะอันละ สามสามสิบสามบาทครับอันนี้ ม้วนนึงก็ใช้ไปได้นานครับ อันนี้นักศึกษามือใหม่ครับผมจะแนะนำครับให้เสียบยอดก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเสียบไม่ติดเนี่ยเราพยายามเสียบยันโคนครับเพราะว่าปิดก็ตายยาก มันถ้ามันไม่ติดเราก็เสียบร่นไปเรื่อยๆครับ ยันโคนเลยครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราก็สอนเลยครับ ใหม่ๆมือใหม่ครับอันเนี้ย
ครับก็นักศึกษาก็ดูนะครับตอนนี้เราตัดให้สูงหน่อย เพื่อกันราก
เวลาเรามาเสียบไม่ติดแล้วก็เสียบไปเรื่อยๆครับหลายๆสิบเที่ยวหลายๆเที่ยวจะสิบเที่ยวครับ
เสียบเรื่อยไปละ จะยันโคน
ยันโคนเลยอ่ะมันมันไม่ตายมันตายยาก
ไม่ตาย
แล้วก็เอามีดเนี่ยครับ ผ่ากลางเลย
ผ่าตรงกลาง ให้ตรงไปนี่
มือล่างเรานี่อย่าขยับนะครับ
มือสำคัญ
มือเฉยๆพวก
แล้วมืออย่าไปถูก
สายไปสายมาเนี่ยเดี๋ยวลากขวดไม่ตาย
มือเรามีเหือ มีเชื้อรา
ตายตรงใบมีด มือเราห้ามโดนแผลเพราะมือเรามันเค็มแล้วมันมีเชื้อโรค จมไงเนี่ย และอย่างกิ่งมากิ่งมะนาวที่เราจะมาเสียบเนี่ยครับเราตัดมาเนี่ยมันเสียบจะไม่ติด ที่เราตัดมามันจะช้ำนะ
เพราะผิวมันจะแตก
เนี่ย ไอ้ไกลๆเนี่ยมันจะหนีบผิวมันผิวมันแตกแล้วก็ตัดช่วงนี้ทิ้งไปเลย
ผิวแตก เข้ามาใกล้ๆก็ได้ลูกลุกขึ้นมาใกล้ๆก็ได้ อ่า หนูอาจจะไปทำอะไรก็ได้
นี่
กุหลงกุหลาบได้ทั้งนั้นเนี่ย
เวลาเราจะปาดนะครับเราก็เอาใบมีดวัดเนี่ยให้สูงกว่าใบมีดหน่อยนึงเพื่อให้แผลก็สูงกว่าเนี่ย สูงกว่ามะขวิดครับ อันนี้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ
เป็นเขาเรียกว่าลิ่มโบราณโบราณเรียกว่าเสียบลิ่ม
แล้วก็เราก็เสียบเข้าไปใน ผ่ากลางเนี่ยว่าเสียบให้ผิวต่อผิวข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ติดกันหรือว่าถ้าต้นมันเท่ากันนี่สองข้างเลยก็ได้ครับ
กิ่งกิ่งนั้นอาจจะไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร ให้มันติดข้างหนึ่งข้างใด
เสียบแบบนี้นะ
เนี่ยดูแล้วก็ เราจะให้แผลข้างบน เราเราเราจะไม่ให้มันที่แผลบน
แผลบนให้มันสูงให้มันขาวไปเนี่ยครับแผลบนเนี่ย
ให้มันหาวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวประมาณสิบห้าวันนี้เขาสร้างในเยื่อเขียวปีเลยครับ
ไอ้
แล้วสร้างในเยื่อเขาเอง
ไอ้ตัวนี้เราเราคิดว่าห้าปีเต็ม
แล้วมันจะดก ถ้าเราเสียบสนิทเนี่ยมันจะไม่ดก
ไม่โดด แล้วก็จะไม่ค่อยมีลูก แล้วก็พันเทป
แล้วเอานิ้วโป้งเนี่ยครับกดไว้เงี้ยให้มันแน่นบีบเงี้ย แล้วพันให้แน่นเลย
พันให้มิดแผล
เนี่ยครับแล้วก็มือลั่นให้แน่นนะครับให้กาวมันติดถ้าเวลาพันนะครับเราอย่าให้มีช่องว่างนะครับถ้ามีช่องว่างเนี่ยเวลาเราอบเนี่ยมันจะเกิดความชื้นถ้าเกิดความชื้นแล้วความชื้นมันจะเข้าที่แผลเนี่ยมันจะเกิดเชื้อรา เราถึงเราต้องพันให้มันให้มันไม่ให้มีรอยแผลเลยอ่ะให้มีช่องว่าง เพราะนั้นเราก็
เสร็จแล้วเราก็อบ ทำการอบ อ่า คืออบในถุงพลาสติกอะไม่ต้องไปสร้างโรงอบถ้าเราสร้างโรงอบมันเป็นการเปลืองงบประมาณ
อันนี้เราใช้อย่างประหยัดครับเราใช้ถุงพลาสติก
เราทำแบบประหยัดประหยัด
ถุงนึงนี่เราใช้ประมาณมาอบได้ประมาณสิบกว่าต้นครับสิบสองต้น ครับในการอบอันนี้ครับคือว่าเราอยากให้อากาศข้างนอกเข้าข้างในได้นะครับเพราะอากาศข้างนอกเข้าข้างในได้เนี่ยมันจะไม่ติดครับเราไม่ให้อากาศเข้าให้ปลอดสุญญากาศเลยครับให้อากาศเข้าได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งแล้วก็เอาไว้ในที่แสงแดดรำไรครับอย่าไว้ในที่ร้อนเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ในที่ร้อนเนี่ย มันจะแห้งตายได้ครับเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยเขายังไม่สร้างเขายังไม่ติดแล้วก็ไว้ในที่ในที่แดดร่มๆครับ อย่าไว้กลางแดดแล้วในการเสียบอย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวปั๊บปั๊บเดียวจะเหี่ยวแล้วเหี่ยวแบบตายอ่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะเขาไม่ตายเขาได้เหี่ยวใบเหี่ยวแบบใบตกมาเลยประมาณสิบห้าวันครับพอสิบห้าวันเสร็จเขาสร้างเนื้อเยื่อได้ครับสร้างเนื้อเยื่อได้เนี่ยใบเขาก็จะสดค่อยไล่ไปยันโคนเนี่ยไปเรื่อยๆยันยอดเลยพอสดภายในเดือนนึงอ่ะมันจะเป็นแบบธรรมดาแบบนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับจะสดแบบนี้แต่ว่าภายในเดือนเราออกจากถุงนี่นะครับเขาจะผิดอากาศก็คืออยู่ในถุงเนี่ยมันไม่มีอากาศแต่ว่าเขามาเจออากาศข้างนอกเนี่ยเขาจะเหี่ยวแบบตายครับแบบตายเนี่ยอีกภายในสองอาทิตย์ครับเขาจะค่อยๆสดเรื่อยๆอันนี้เราก็เอาไปปลูกได้เลยครับแล้วสังเกตนะครับมะนาวเนี่ยเขาแตกใบอ่อนไม่ได้นะครับเราเสียบอย่างเงี้ยถ้าแตกใบอ่อนเนี่ยเขาจะรีบออกดอกเลย พอใบอ่อนให้พอใบเพชรตลาดหน่อยเขาจะเขาจะออกดอกตลอดครับเขาจะเน้นคือมะนาวเสียบมันตอนมะเขือเนี่ย เขาจะเน้นลูกอย่างเดียว คือว่าเขาไม่เน้นดอกแต่ว่าลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยเห็นป่าวว่าเขาออกดอกแล้ว เนี่ยแต่ว่า เขาลูกมันใหญ่เลยนะครับเราไว้ไม่ได้นะครับเราเด็ดทิ้งเพราะว่าเพื่อให้เขาสร้างลำต้นให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะครับเราถึงจะไว้ลูกได้ครับแต่ช่วงนี้เขาจะเน้นออกบางทีก็ออกลูกลำต้นเนี่ย เราต้องเด็ดทิ้งไปเลยครับเด็ดทิ้งเพื่อให้เขาให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงว่าเราสังเกตความสมบูรณ์เขาอะ เอาไว้ชุดได้แค่ไหนเนี่ยเข้าไปใหม่เนี่ยแล้วก็ไว้สักลูกสองลูกก่อนแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ดกเขาดกมากเขาจะเน้นออกลูกอย่างเดียว
นักศึกษาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้ออกลูกเร็ว เพราะไอ้กิ่งที่เราเอามาเสียบเนี่ยมันเป็นกิ่งเพฉลาดคือไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปแล้วมันพร้อมจะมีลูกแล้วอ่ะ ใช่ไหมเมื่อมันพร้อมจะมีลูกแล้วเราเอามาเสียบกับมาปิดไอ้เจ้ามาปิดเนี่ยหากินเก่งอ่ะ มันก็ส่งอาหารไปเลี้ยงไอ้นี่ได้อาหารสมบูรณ์อาหารดีก็เลยออกลูกมันก็เท่านั้นแหละ ไม่ใช่
และอย่างมะนาวที่เสียบมาตอนมะขวิดนะครับสังเกตว่าน้ำเขาจะดีกว่ามะนาวท้องตลาดเพราะว่ามะนาวท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นพวกมะนาวตอนอะไรเงี้ยน้ำมันจะไม่ไม่ค่อยดีแต่ในการเสียบมะนาวตอนมะขวิดครับน้ำเขาดีมากน้ำเขาเป็นมะนาวที่ว่าน้ำเยอะอะไรครับ
แล้วนักศึกษาสงสัย ไม่ว่าเอาเราเราทำไมถึงได้เอามะนาวมาเสียบกับตอนมะเฟก มะนาวตอนมันมีอายุไม่เกินห้าปีมันตายไอ้ที่เวียดนามเข้ามาลาวเขมรเข้ามาฟิลิปปินส์อินโดมา เขาบอกเขาไม่ได้ผลเพราะตรงนี้แหละ เขาเป็นโรคพอห้าปีแล้วเขาจะเป็นโรคหลัง คืออายุเขาจะได้เท่านั้นแหละ
มะนาวตอนนี้มันอยู่ที่ห้าปีสี่ห้าปีก็จะตายเพราะเขาเป็นโรครากเน่า
เราถึงได้เอา เอารากของมะขามมาแทนมัน
แต่ว่าในการเสียบแบบนี้นะครับเราไม่ใช้รากมะนาวเนี่ยเราใช้รากมะขวิด
เอามาแทนราก
หาอาหารแทนรากมะนาวคือมันจะอายุจะยืนครับต้นแรกของผมสิบแปดปีครับต้นใหญ่เท่ากับเสาเนี่ยครับมันน้องเสาเนี่ยครับก็เก็บทีครับประมาณสักผ้าใหญ่อะเก็บใส่ไม่หมดเยอะมากลูกเยอะมากแต่ต้นนั้นตายไปแล้วครับสังเกตครับอันนี้มะนาวของเราเนี่ยครับ มันจะลูกจะน้อยแต่เพราะเราไม่เน้นลูกไงเพราะ พอกิ่งออกมานี่เราตัดเสร็จขายหมดเพราะคนสั่งเยอะมากครับคนเอาทีสั่งทีกันสองร้อยต้นอย่างเงี้ยร้อยต้นสองร้อยต้นเงี้ยเพราะ เพราะเราเสียบแบบเนี้ยมันจะได้เร็วได้ได้เงินเร็วครับเพราะว่าเดือนเดียวเนี่ยเราจะขายได้แล้วแต่ว่าถ้าเราไว้ลูกเนี่ย ประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนเนี่ยประมาณสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเนี่ยถึงจะเก็บผลผลิตได้แต่มันช้าไงทำแบบนี้ครับมันจะได้ดีดีกว่าขายลูก
พี่อะครับถ้าอย่างต้นทุนต้นหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
อย่างต้นทุนต้นหนึ่งนี่เท่าไหร่
ต้นทุนก็ ไม่แพงครับ ก็อย่างเนี้ยผมขายต้นละร้อยแต่ว่าถ้าเกิดเราทำเองอ่ะมันก็ อย่างของมะขวิดเนี่ยไปซื้อเขาเนี่ย ก็ต้นมันสามสิบบาท
เราเราซื้อต่อมาเราต้องจ้างเขาเพาะต้นมาฟิกเพราะเรา
สามสิบบาทเอง อันนี้คือว่าเราทำไม่ทัน
เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้โทรมาให้มา
เราต้องจ้างญาติญาติเพาะให้อีกทีหนึ่งครับ
ก็ยายแล้ว เราจะเอาเวลาที่ไหน
ครับเพราะ
เราต้องจ้างเขา
จ้างเขาเพาะอีกทีหนึ่ง แต่งานในเกษตรอ่ะเขาก็มีขายเหมือนกันครับเขาขายต้นละสามร้อยครับแต่เรื่องเรานี่คือว่าเราไปสู่เรียนรู้แต่เราไม่เอากำไรมากนะเราแค่ต้นละร้อยเดียว
แล้วอย่างปีหนึ่งคืนมันคืนกำไรประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรฮะ
อย่างปีหนึ่งมันคืนกำไรเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผลผลิตเนี่ยมัน
เฉพาะลูกพัดขาย
ลูกขายลูกหรือขายอะไรครับ
ขายลูก
มันก็คุ้มอ่ะ
ก็คุ้มครับอย่างอย่างเกษตรกรอย่างนักศึกษาเนี่ยมาคิดดีว่าว่าตอนเราทำดีๆมีทั้งไร่สองไร่เนี่ยเอาไร่หนึ่งได้ละสามร้อยต้น
สามร้อยไร่ละร้อยต้น
สัก ไร่ละร้อยต้นเนี่ยไร่ละร้อยต้นมีสองไร่ก็สองร้อยต้นแล้วเรามาคิดว่า ปีนึงเนี่ยเราทำมะนาวให้ได้เป็นล้านลูกเลยไหมเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้สมมติว่าเราเราทำสักสองไร่ นะไร่หนึ่งลุงบอกว่าให้ไร่ละร้อยต้นห่างสองเมตรครึ่ง
ไม่เกินเนื้อที่
มันไม่เปลืองเนื้อที่
เขาไม่เน้นไม่เน้นกิ่งเขาเน้นลูกอย่างเดียว
ต้นมันจะเตี้ยไปเยอะแล้วเสร็จแล้วปีสามปีขึ้นไปมันจะให้ผลผลิตเราต้นละสามร้อยลูก อ้าวสามร้อยลูกร้อยต้นอ่ะไร่หนึ่งคิดไร่ ฮะ อ่าแล้วเอาเต็งเราออกมาเป็นลูกเราคิดเซ่อ
ลูกละสิบบาทเนี่ย
เราเอา
ปีนึงได้สักล้านลูกเนี่ย สิบล้านเนี่ย ก็มีพวกทำอยู่เหมือนกันครับปีนี้ได้หกล้าน
ก็เนี่ย เขาทำอยู่
ครับ
ได้หกล้าน
ลูกลูกตีละลูกลูกละลูกละลูกละแปดบาทอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ขายได้ลูกละหกบาท
แต่ลุงทำไม่ได้เพราะว่า ยังไงลุงรับปากกับเจ้าอยู่หัวมา
เพราะที่นี่มัน
มันเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วลุงรับปากมา
ผมจะรู้
ห้า
เรื่องอย่างนึงครับ ของเรานี่
ถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร
กิ่งเนี่ยมันจะออกไม่ทัน
ก็เลยไม่มีเวลา
กิ่งมันเนี่ยเพราะพอออกมาแล้วตัดเสียตัดเสียหมด ครับเราจะตอบจะตอบให้ได้ก็ตอบให้เลยครับอันนี้ก็ เราจะรู้หมดครับเรื่องมะนาวเนี่ยเราศึกษามาตลอดครับครับอันนี้มีใครสนใจจะสอบถามอะไรไหมครับ อันไหนครับอ๋อก็จำหน่ายอยู่มีคนมาซื้อกันอยู่ทุกวันครับเมื่อวานก็จำหน่ายไปหลายสิบต้น ขายครับ
คือถ้าครอบครัวหนึ่ง
ปลูกสองต้นนี่ครับผมกินไม่ทันหรอก
มีสองต้นก็ไม่ต้องไปซื้อมะนาว
ก็บ้านนี่นะให้ไปปลูกที่สระบุรีอ่ะ
ต้องล็อกคอนเซ็ปต์บ้าน
สองต้นนะครับร่วงเต็มเลยก็เก็บมาให้มาไว้บ้านเนี่ยเดี๋ยวมาฝากแม่เป็นมะนาวโบราณครับ
อ๋อครับ
ก็จะทำพันธุ์นี้เพราะไอ้พันธุ์นี้มันจะหอมมากน้ำหอมและมันจะเปลือกจะบาง
อะไรนะ เรื่อง ได้ ลูกชายลุงเนี่ยถึงเป็นนายหอย
Bullseye.